นี่เป็นภาพของชาวบ้านตำบลนาโพอำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคามกำลังทำขนมกะหรี่ปั๊บขนาดจิ๋วพอดีคำไส้ไก่มันแก้วผลิตภัณฑ์เด่นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของร้านขนมไทยคูนิดซึ่งได้มาทำกันสดๆเพื่อร่วมจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าภายในงานถนนสร้อยดอกจานซึ่งจัดขึ้นภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามโดยชาวบ้านตำบลนาโพอำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคามที่ทำขนมกะหรี่ปั๊บไส้ไก่มันแก้วได้กล่าวว่าปกติแล้วก็จะทำขนมไทยหลากหลายชนิดจำหน่ายภายใต้ชื่อขนมไทยคูนิดและในส่วนของขนมกะหรี่ปั๊บขนาดจิ๋วพอดีคำไส้ไก่มันแก้วถือเป็นขนมที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเนื่องจากมีความโดดเด่นในการนำมันแก้วที่เป็นผลผลิตทางการเกษตรที่โดดเด่นของจังหวัดมหาสารคามมาเป็นส่วนผสมในการทำไส้ทำเป็นไส้ไก่มันแก้วผสมผสานกับแป้งขนมกะหรี่ปั๊บสูตรพิเศษของทางร้านทำให้เมื่อทานเข้าไปแล้วก็จะได้รสชาติที่อร่อยกลมกล่อมมีความหวานกรอบของเนื้อมันแก้วผสมผสานกับไส้ไก่ที่อย่างลงตัวและขนาดของขนมกะหรี่ปั๊บที่เล็กพอดีคำทำให้รับประทานง่ายและหลายหน่วยงานก็มาสั่งทำเป็นชุดเบรกในการประชุมสัมมนาต่างๆเรียกได้ว่ามีออเดอร์สั่งทำเข้ามาอย่างต่อเนื่องทำขายแทบไม่ทันเลยทีเดียวครับ
ไส้ไก่มันแก้ว
เอาคือได้เฮ็ดไส้ไก่มันแก้วมันเป็นไอ้พืชไอ้เอกลักษณ์ของสารคามเฮาติจั่งใด
แม่นจ้าแม่น
โอ้รสชาติมันจุดเด่นหม่องไหนครับไส้ไก่มันแก้วครับแม่
จะสิเป็นเวลาเฮาเคี้ยวมันสิเป็นกรุบกรุบ
อ๋อมันเป็นกรุบกรุบ
มันสิเป็นรสชาติมันรสชาติมัน
มันกรอบกรอบเพราะว่ามันกรอบเนาะ
สิเข้ามา แบบว่ารสสิเป็นกลมๆเลยจ้ะ
อ๋อกลมกล่อมกรอบ
อร่อยจ้ะ
แล้วก็มีความแซ่บของไก่ผสมผสานครับความหวานของมันแก้วจังซี่ติ
แม่นจ้า
โอ้สุดคู่เลยแม่นบ่
จ้า
เออครับครับครับ
ต้องมาชิมจ้าต้องมาชิม
แล้วลักษณะของเฮานี่ผมเบิ่งลักษณะนี่มันเป็นแบบพอดีคำเลยนี่น้อยๆนี่
แม่นจ้า
แม่น
แม่นบ่
จ้า
แม่นจ้าเฮ็ดโต
พี่น้องเพิ่นมักบ่ยำแบบไอ้เอาเข้าปากนี่คำเดียวหมดเลยแม่นบ่
เออ
แม่นค่ะพอดีครับกินกับกาแฟตอนเช้า
อ๋อมันสิแซ่บในปากเลยเนาะ
แม่นจ้าแต่
อ๋อสุดยอดเลยแม่นบ่
จ้า
เป็นจั่งใดครับได้รับการตอบรับดีบ่ครับกะหรี่ปั๊บใส่ไอ้ไก่มันแก้วนี่ฮะของครูนิดเฮานี่
เฮ็ดที่บ่ทันเลยจ้ะ
เฮ็ดบ่ทัน
ค่ะ
เว้ยเฮ็ดบ่ทันเลยว่าติแสดงว่าเพิ่นสั่งหลาย
แม่นลูกค้า
อ๋อครับครับ
ชอบลูกค้าชอบเลยจ้า
ครับครับ ครับเอาเทื่อพี่น้องเพิ่นอยากกินอยากสั่งอยากหยังบ่ได้เพิ่นสิสั่งได้จังไดเบอร์โทรจังไดครับมีบ่ครูนิดไหนล่ะมีบ่ครับเบอร์
มีจ้ะ
เบอร์อะไรแม่
โทร
089 ค่ะ
ครับ
937 6287 ค่ะ
ครับผม
สั่งได้เลยนะคะ
ครับผมขนมไทยครูนิดนะฮะ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ